แฟนคลับส่งกำลังใจ นักแสดงสาวชื่อดัง เพิ่งหย่าสามี ล่าสุดตรวจพบมะเร็ง แฟนคลับส่งกำลังใจเวียนซูหรือสวีรั่วเซวียน นักร้องและนักแสดงชาวไต้หวันวัย 49 ปี แจ้งข่าวกับสื่อไต้หวัน Mirror Media เผยว่า เธอได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคไทรอยด์เมื่อต้นปี 2024 และได้เข้ารับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้สบายดีหลังข่าวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป วิเวียนซูก็ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความยืนยันว่า ขณะนี้เธอนั้นสบายดี โดยโพสต์ดังกล่าวเผยว่าเธอสบายดี ลมแรงแค่ไหนที่ซินจู วงเล็บเมืองในไต้หวัน ฝนและลมในชีวิตทั้งภัยพิบัติ อุบัติเหตุ และความท้าทายที่ไม่คาดคิด เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ แม้ว่าเราจะเดินฝ่าลมไป แม้ว่าเส้นทางจะขรุขระ เราก็ต้องใช้ชีวิตให้ดีและยิ้มโดยไม่ทิ้งความเสียใจไว้ข้างหลังสำหรับวิเวียนซูมีลูกชายวัย 9 ขวบชื่อดาตัน กับอดีตสามีของเธอนักธุรกิจชาวสิงคโปร์ชอลี ที่ประกาศหย่ากันในเดือนธันวาคม 2023 เธอเผยว่าลูกของฉันยังเด็กอยู่ ฉันจะดูแลสุขภาพให้แข็งแรง เพื่อที่จะได้อยู่เคียงข้างเขาไปนานๆ แม่เป็นคนที่เข้มแข็งนะ แม่จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆแม้ว่าซูจะใส่ใจสุขภาพเป็นอย่างมากด้วยการรับประทานอาหารที่สมดุลและออกกำลังกาย แต่เธอมีปัญหาทางพันธุกรรม และโชคดีที่ได้ตรวจพบโรคตั้งแต่ระยะแรกจากการตรวจสุขภาพเป็นประจำ เธอจึงกระตุ้นให้ผู้ติดตามของเธอไปตรวจสุขภาพบ่อยๆ เพราะบางโรคอาจไม่มีการแสดงอาการให้เห็น ทั้งนี้เธอยังบอกอีกว่า ฉันรู้สึกโชคดีมาก เธอแชร์รายละเอียดเกี่ยวกับการรักษาของเธอ ซึ่งรวมถึงการผ่าตัด และกล่าวว่าเธอไม่สามารถร้องเพลงได้เป็นเวลา 2-3 เดือนหลังจากการผ่าตัด โดยตามคำแนะนำของแพทย์ เธอดูแลการฟื้นฟูคอด้วยการนวด และการบำบัดทางกายภาพอื่นๆ เธอกล่าวว่าหลังจากที่แผลหาย ฉันก็เริ่มเรียนร้องเพลงอีกครั้ง เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างกล้ามเนื้อภายในลำคอของฉัน ฉันจึงต้องใช้เวลาและฝึกซ้อมซ้ำๆเพื่อหาตำแหน่งเสียงที่เหมาะสมกับทุกเพลง ตั้งแต่นั้นมาซู ก็ได้มีการจัดการแสดงที่มาเก๊าในเดือนเมษายน และจัดงานฟังอัลบั้มใหม่ของเธอ It's My Turn ที่ไทเปในเดือนพฤษภาคม ในเดือนพฤษภาคม เธอยังได้ร่วมงานการกุศลที่โตเกียว เพื่อระดมทุนช่วยเหลือเหตุการณ์แผ่นดินไหวในหัวเหลียนปี 2024 และในเดือนมิถุนายน เธอได้ขึ้นเวทีในฐานะแขกรับเชิญ ในคอนเสิร์ตของนักร้องบอสซาโนวาชาวญี่ปุ่น ลิซ่าโอโนะที่เกาสง อย่างไรก็ตาม ตอนนี้เธอกำลังโปรโมทภาพยนตร์เรื่องใหม่ Double Match ภาพยนตร์กีฬาของไต้หวัน โดยเธอได้กล่าวว่า ตอนนี้ฉันสบายดีแล้ว ฉันรู้ว่าทุกคนรอคอยอยู่เคียงข้าง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมา และแสดงความห่วงใยให้พวกเรามีความสุขและสุขภาพแข็งแรงกันนะ ทางทีมข่าวเราก็ขออวยพรให้คุณเวียนหายไวๆนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ